อ่ะ ประกาศประกาศ วันนี้ผมจะมาย้ายช่องนะครับ คือเนื่องจากว่ามันมีคนมาแอบดู YouTube ของผมอยู่นะครับ ว่าคือคนนั้นคือป้าของผมนะครับ ไม่รู้ว่าป้าไปดูอะไรพิการพิการของผมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว่าคือเป็นคลิปที่ผมดูไว้ก่อนไงแต่สุดท้ายเหมือนว่าจะมีป้าคนนึงแบบ รู้สึกจะเป็น YouTube รวมนะครับ ผมว่าคือเป็นการรบกวนส่วนตัวของคนดู หรือไม่ก็อย่างผมนะครับ อันนี้ผมจะมาย้ายช่องจาก O Top E เปอร์เซ็นต์ X เปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น Top V ทู E เปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ วันนี้ผมจะไม่อยู่ในช่องนี้ คืออันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะทำคลิปในช่องนี้นะครับ ว่าช่องนี้คุณอาจจะติดตามไปแล้ว แต่ผมจะไปทำที่ช่องที่แบบ คือคุณจำได้ไว้ว่าช่องนั้นก็คือช่องของเพตตี้เมาที่แม่เคยทำมาไว้ในช่องของตัวเองเมื่อก่อน แต่สุดท้ายแม่ก็ลืมช่องอันนั้น กลายเป็นว่าแม่ก็ลืมรหัสเก่าไปจนได้ สุดท้ายผมก็ได้อีเมลของแม่ไปแทนนะครับ คือไม่อยากให้เป็นการรบกวนส่วนตัวของคุณป้าของผมนะครับ ว่าคุณป้าดูแต่เรื่องแบบ โอ้โหมีเรื่องพระนู่นนี่นู่นนั่น เรื่องข่าว โอ้โห เป็นการแบบรบกวนเขาอะดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ว่าเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย เป็นเป็นการย้ายคลิปนะครับ คลิปที่ผมเอามาไว้อะ ไม่สิ คลิปที่ผมอัดเอาไว้ตั้งแต่ปีก่อนเนี่ย ผมขออนุญาตจะลบบางส่วนนะครับ เนื่องจากมีคนไม่ค่อยดูนี่ครับ เพราะว่าผมจะย้ายไปทำคลิปนั้นแทนนะครับ โอเค ก็นะนี่ครับ นี่ อันนี้ช่องผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ